มาโชว์บังกันนะ
ได้บ่บ่เดี๋ยว
<laughs> โอ้
อยู่อยู่
อ้าว
บ่ได้ยามบ่ได้มายามหมู่ต่อ เต็มเลยเอานี่มาใส่ โอ้ บ่ได้ยามมื้อเช้า
โอ้โอ้ เอาสิคือ
อุ้ยอุ้ย
ตกลงน้ำซะเนี่ยน่ะเอาเอามือนั่นจับไปน้ำแน่ โอ้ ปากคอ
เอ้
ลอบเด้เนาะเขา ขาด อันนี้
หมกแรงนี่ตัว
เขา กินแรงโอ้ยปากคอใหญ่ มันสิออกโอ้ย สอบเกือบสองโลจ้ะ
ดิ้นเท่าเดียวมัน
อันนี้กระโดดออกดิ
แม่มันตำ
ปาด
ตำรอบขาด
ตามเสือกไง
ตำเสือกจนว่าขาดมันนั่น
แสดงว่าตัวใหญ่คักเลยนี่
ตัวใหญ่หรอกอะรอบมันเก่านำ
ก็ ก็เลยเอานี่มามาห่อไว้
แม่นกัน
กันมันออกเพราะว่าปลา
กันมันเต้น
เพราะว่าปลามันตัวใหญ่ เนี่ยปลามันจะเข้าทางนี้เห็นปะ
แม่น
ปลาเข้าทางนี้เข้าไปแล้วก็ออกบ่ได้
เขาเราออกบ่ได้
เดี๋ยวใส่ไว้อีกมื้ออื่นเช้าสิมายามอีกเนาะ โอ้ อ้าวเพิ่นเฮ็ดหยัง มาเจอเห็ดมาเจอเห็ด
เก็บซานใน
ใจขาวเขานางยาทาง
อะไรเงี้ยแต่ค่ะ
ก็เกิดทาง
เอาเตาเห็ดร่วมบางเกี่ยง
ถาดเท่าใดล่ะยายพ่อ
ขาดหมูงามดอยหมูเห็ดร่วมมาถึงดอก
เออ
เนี่ยแต่เห็ด
มาพ้อเห็ดมาพ้อเห็ด
แต่ละผู้ผาไปไหนผู้ผา
จะพยายามรอบแหมพอดีมาพ้อเห็ด อันละร้อยติ
เออ
มาเด้อมาเด้ออยู่กลางบ้าน
อืมดาราจะแยก
ศาลากลางบ้าน ขาด
เยอะๆนี่ไหมข่อยว่ามันเห็ดเอียงเขาเสียมสอบข่อยว่า
เยอะแยะเลย ถาดละร้อย
อืม ว่างันลอยก้อนละว่าบ่พ่อลอยวงปานจังไง
เออ
ติท่านเก็บออก
ไปไต่บอกพ่อน
แม่น
มันตัวเนาะมื้อนั้นไปไต่วัดป่า บ่ได้
เอา เจ้าจะไปต้องไปไต่วัดป่าจะไปตอนบ่ายสามโมงกว่าๆจะออกไป
ไปใส่ไปนี่
วัดป่าวัดป่าจะไปต้องเข้าไปพุ่น ช่วงบ้านอื่นออกเกิดแก๊กน้อย
เด้
อืมมื้อนั้นว่าไม่ใช่แปลก
ไปอยากไปเบิ่ง
อ้าววันนี้ก็ทาดีแต่ว่า เฮ้ยตะกี้ก็ยืนเอากันกับยายหอยยายขาวอยู่
เออ
เอ้ย
เราจะพาไปยามรอบ
เออ
ไปยามรอบก็เลยมาพอ
ขอน้องหน่อย
มาพอเห็ด อืม โอ้ยนี่ก็สิไป เก็บเห็ดตัวนั้น เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องตามด้วยไปซื้อว่าไปสดไปแล้ว
ระวังรถเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นแหละ โอ้ยนี่ก็เห็ด มาเด้อค่ะอยู่บ้านน้ำค่ำหลายหลายช่วง พระเจ้าเก็บเห็ด โอ้โหเห็ด ว่าจะไปยามรอบจะมาพอเห็ด ถาดละร้อยติละ โอ้โหถาดละร้อย อันนี้เท่าใดหมูดอกบานล่ะ หมูดอกบาน
ลูกดอกบานเจ็ดสิบบาท
กับ อ๋อดอกบานเจ็ดสิบ โอ้เขาเจ้าพากันไปเก็บเห็ดเห็ดออก โอ้โห มาเด้อค่ะ อยู่กลางบ้านค่ำมีเห็ดขาย เลยพุ่น อยู่ตรงพุ่นเขาเจ้าก็ขายตัวเพิ่น ขายเห็ด เพิ่นเขาเจ้ามาซื้อเห็ด เห็ดไต ก่อนสิ
หาไม่ถึง
ขาระวังตกนะน้ำลึกนะ มาน้ำยังลึกเลยนะ ยายไม่ถ้าตกลงนั้นยายไม่กล้าไปงมเอานะ มามามาทางนี้มา มาดูรอบเราดีกว่า ตาอุดใส่ทำไมมันนิ่งจังเลย มันจะมีไหมเนี่ย
น่าจะมีแต่มัน
มาทางนี้เอาอยู่ตรงนั้นแหละ
ที่ร้านนี้ก็มีดินเหนียวนะเนี่ย
อือฮึ
เอ็ม
ไม่มีเลย
เอ็ม
ไม่ ลึกไปเนี่ย
ทีนี้เราคูไปให้บ้า
มีหรือเปล่าเราดูก่อนเลย
มีไหม มีไหม
มีเลยครับ
ครับ ฮะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอครับ
ไม่มี
อดกินปลาเลยวันนี้คอย
เราอาจจะหาเห็ดได้ไง
จะไป
เฮ้ยมีปลาอยู่
ใช่เหรอไม่มี
ปลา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 จี้เดิด
มันเป็นปลาเล็ก
ปลาจี้เดิด ปลาดินเหนียวลื่นเลย ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน อะ
อือหือเพื่อนค่ะ
ปลาไปไหนมาเก็บเห็ดเบิ่งเฮามื้อนี้ มีไหม เก็บเห็ดเก็บเห็ดเด้อแป๊บเดียว
อะไรอ่ะ
เห็นเห็ดไหม
ไม่เห็นอ๋อ
นี่เห็ดอะไร
เอ๊ะเห็ดปวก
เอา เอาเอาเอาแล้วขุดเอา
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ตอนนี้พี่ไม่ว่างมากเลย
เอาเอาเดี๋ยวเอาอุ้ย คือเอาหากมานำ โอ้ย
แช่เสียดาย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มิน
ฮะ
อันนี้เห็ดปวกไหมเนี่ย
เห็ดปวกมันกินไม่ได้นี่กินได้
นี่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 เห็นไหมพี่มินมาดูเห็ดปวก นี่เด้ เห็ดปวกตาบ
มดนี่มันไม่กัดพี่อ่ะ
นี่ไงนี่ไงเห็ดปวกตาบ
ต้องยำคือ
อาภัย
อุ๊ย
โอ้โหนี่ไง
จะเห็ดด้วย
เห็ดปวกตาบ
โอ้โหพี่ไม่มากเลย
เห็ดปวก เห็นมั้นั่น
ไหน
ไปจิบเอาไหม
ไหนไม่เห็น
นั่นนั่นอยู่ข้างๆไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เหรอนี่เหรอ
นั่นไงอยู่ตรงเครือไม้น่ะ
คือมัน
เดินลงไปนี่แหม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  นี่แหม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 น้องมิ้นนี่นี่นี่
ไอ้เจอแล้วเจอแล้วตรงนี้
นี่ไงเห็ดปวก
หยิบระวังหยิบไม่ได้อะหยิบให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวยาย
หยิบไม่ หยิบไม่ถึง
นี่เห็ดเพิงความเป็นครับ ยายบ่ได้เอาเสียมมา นี่ไง เห็ดปวกอู้ขาอย่างใหญ่เลย ขาอย่างใหญ่เลย
โอ้ my god
ไม่เอานั่นมา
ลูกกัดตีน
ขาไม่ได้เอาเสียมเอามีดมาเลย เห็ดปวกตาบ พาเด็กๆมาเก็บเห็ด
ตรงนี้
เล่นเลย
ตรงนี้
<laughs> มาข้ามมา อึ๊บรอดมาก็ได้
ขาข่มเอา นั่นนี่เป็นเหรอ ถึง
ลอดมาเร็วๆ
ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนก็ได้
ลอดข้างล่างแหม อย่าไปหักอย่าไปหักลูก
ตรงนี้เหรอ
กลางๆสิ
โอ้โหเอาเรื่อง
ใช้ความ เออ
ความพยายาม
อืม
นี่เป็นหมด เลย
เอาไปเลยเอาพี่มินก็รอดเหรอ
เอาอันนี้ขึ้นให้พี่หน่อย
ดึงดึง อืมนั่นแหละ
อ่ะ
นั่นแหละวิธีลอดรั้ว
ไปแล้วเห็ดทั่วเออใช่ไหม
ผู้ผา ดูสิพี่มินใช่เห็นไหมพี่มินมามา
เฮ้ยเห็ดจริงจริงเห็ดจริงจริง
เห็ดอะไร
อย่างอ่ะเห็ด
เห็ดปวกเห็ดปวกเอาแล้ว
ละโมก เห็ดบวกเหรอกินได้เหรอ
เก็บเอา ได้สิ เห็ดปวกตาบ ไหนเอามาดูสิ โอ้ยเห็ดไตเบียร์ เห็ดไตเบียร์
อันนี้กินได้ไหมครับ
เห็ดดินเห็ดดินได้สิเก็บเอา
อ้าวใครก็ได้เก็บให้หน่อย
เก็บสิ
กลัวมันจนไทยเห็ดไตเบียร์มา
เก็บสิเออ
เอ้ยเห็ดสวยนะ
นั่นเอาอีกแล้วเห็ดตัน
โอ้ยพาจะ
เอาลูกมันด้วยเอาลูกมันที่
นั่นไหมขาวๆอ่ะที่พาเห็นอ่ะ
เห็ด
อย่าบอกนะเอามาแต่มันหลุดอยู่แล้ว
เอออย่าวางแรงสิ
อันนี้ด้วย
เออเอาหยิบเอาสิ
กินได้อะ
ได้เห็ดดินเนี่ยเขาเรียกเห็ดดิน
มาปลูกใต้ดิน โอ้โห
เอามาเอาใส่เอาใส่ครับเอาใส่ เอาใส่ ไป ใส่
ใส่ถุงสิ
อันไหนหาสิบอันไหนสามสิบ
แล้วเดี๋ยวไปเอเชีย
อันนี้หาสิบเฮ็ดไข่หาสิบ
อันนี้ห้าสิบอันนี้สามสิบ
สามสิบ นี่จะไปนี่ของพ่อนบอกไป
พอสร้างไว้แล้ว
เท่าไหร่นี่
หาก็มีดูดิภูผาได้เห็ดปกตาไปเลย
นี่ห้าร้อย
อืม
ไปดูที่ของภูผาได้เยอะไหม
ได้ยังไปเก็บเห็ดก็ไปเห็ด
อยู่เงี้ย
มันนี่ยัง
ห้าร้อย
เอาเลยน้องผู้ชายคือกัน
เ
เขาบ่สนใจเพิ่นซะแล้ว
เป็นน้องผู้ชาย
อันนี้ภูผาดอกนึง
ใส่กางเกงในวันนั้นก็ต้องแดงกันหรือว่ากันน่ะทำ
อะไรต้องแรง
อะไรต้องแรง
เห็ดไหมเห็ดไหมมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เออนี่หลายครับเห็นละ
ป้าป๋า
เห็ดเชื่อ
มาหาวะ หรือไปอยู่กับป้าป๋า
ปั้นหมดเลยสิ
อันเถามัน
ไป
เอาบ่สั่น
เอาเดี๋ยวมา
ไปไปมามา
หน่อย
โอ้ย
มาเด้อมาเด้อเห็ดบานน้ำข้ามลายกำลังออกเห็ดเขาไข่ไข่
เห็ดมันยกทั้งสี่เลย
เอ้ยอย่าต้องยันลงมาเนี่ย
จ้าสิปั้นหมด
เอาเอาขามัน
เอา
กี่เด็กเอา
น่าเห็นขาที่หนึ่ง
ต้องไปเก็บมันขึ้นสิพ่อน
มันเคยไปไต่สมุนก็ถูก
บ่นี่แม่มือเดียวติ
แมนเมื่อวานก็ไปผู้เดียวเขาเนี่ยหกร้อย
ว้า
ครึ่งกระตาหาร้อย
มีบ่ละหนู
สิไปตัดผมนะ
มีบ่มีกับ
ตาหาร้อย
บ่มีสียืม
เนี่ย เดี๋ยวคน
เขาก็เข้าใจอยู่แต่ว่า
โอ้โห มาเด้อมาเด้อ
เอาเห็ดแกงบอกเจ้า
มาเห็ดไปแกงมาเห็ดไปป่น
เอาอันว่าน่ะเราไปเป็นแดด
บ้านน้ำคำ
เห็ด
ตำบลโนนสวรรค์
ไม่เอาไปใส่นี่
เดี๋ยวไปเก็บมาขายให้ได้ย่ายเห็ด
มือรุ่นยังเอาเจ้ามาเจ้ามาหันเจ้าก็บอกว่า
คันเจะมาคันคันเจะมาคันล่างล่างให้คิดกระเดียนให้ก็ได้ย่ำขึ้นน่ะเพราะอยากจะคันล่างเดียนล่างคันล่างวะ
ไปเก็บหอดใส่
โอ้ยสว่างแต่
ไป
บอกว่าได้ดอก
ไปเก็บดงผลหอดติดอนนี้ปูวะ
บ่ไป
ไปดีไป
บ่มีสัญญา
ไปเจ้าสวนไหนเหินลงไปนี่ไปหมดขึ้นไป
แต่อันมีบุญขายมาแล้ว
ว่าท่านได้ขาอีแกเข้าไปว่ามาข่อยว่าไปทางบ่เขาข่อยเมียต้องข่อยปวดขา
นี่ของข่อยสองอัน
มาเด้อมาเด้อโอ้ยนี่กัน มีแต่เห็ดเขาไข่เนาะช่วงนี้เนาะจังเอาเห็ดปกกี้เขาถ้าเกิดติฮะ
แม่น บ่เดี๋ยวก็เปิดแล้ว
เหลือหาดอกนึงแกเป็นเงินถอนี่นี่เห็ดปวกแดงนี่นี่หมู่นึงนี่อันนี้เห็ดปวกแดงหมู่นึงนี่
นี่กระต้านี่ห้าร้อยอันนี้อันนี้อันนี้ถาดละร้อยแม่นบ่
เทใส่ตา เทใส่ตาไปแล้ว
แม่นบ่ค่ะ
อันนี้ของ
เออมีแต่จูน
อันนี้เท่าใดเนี่ย
ของของเรา
นี่ร้อยหนึ่งอันนี้เท่าใดนี่
อันนี้บ่ฮู้ต้องท่านได้คิด
อันนี้
อันนี้ละร้อยละร้อยนี่
ร้อยนี่อันละร้อยเนาะถาดละร้อยละร้อยละร้อยโอ้
จานนี้เท่าไหร่เนี่ย
บ่ทันรู้
มักเห็ดร่วม
นี่มันเท่าไรนั่น
ยายป้าแดวมาขาย
อันหนึ่งยี่สิบอันหนึ่งสามสิบนะเพิ่นว่า
เห็ดปลอดสารเห็ดเห็ดบ่มีเป็นบ่มีเห็ดพิษเลยนี่
นี่นี่
บ่มีเป็นพิษเป็นภัยเลยเห็ดบ้านน้ำค่ำนี่เนาะบ่มีบ่มีคนว่าโอ้ยกินเห็ดบ้านน้ำค่ำแล้วอันอัน
บ่บ่มีดอก
บอย
โอ้
เป็นหยังบ่
ยไป ตัวเราเถอะ
อันนี้เห็ดไข่นี่มันก็หลายเติบอยู่นะที่จริงก็สิว่าเนี่ย
ไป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 เอาไป บอกไปเดี๋ยวจะไปหามาให้
อันนี้ก็เห็ดตัวนี่อุ้ยบ้านน้ำค่ำเฮาแหมว้าวจานละเท่าไหร่ล่ะคะนี่
จานละร้อย
จานละร้อยอุ้ยอยู่ในบ้านก็มีอีกตัวพุ่นป้านี่จานเท่าไหร่คะนี่อ๋อจานละห้าสิบบาทอ๋อนี่เฮ็ดหยังค่ะนั่นหน่อไม้มาเผาไว้จะเสิร์ฟแม่นบ่ค่ะโอ้บ้านน้ำค่ำเฮาบ่อึดบ่อยากเนาะแนวอยู่แนวกินอันนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งว้ายโอ้อันนี้ก็เห็ดขายเห็ดนะคะ
ร้อยหนึ่งนี่
อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้เท่าไหร่อ๋ออันนี้เนื้อ
อันนี้อัน
นี่ยายก็ล้างเห็ดตัวนี่ล้างเห็ดตัวนี่
แม่น
อันนี้เฮ็ดหยังนี่
สินึ่งใส่ปลา
อุ้ยแต่แซ่บแท้นี่
หลายใหญ่
อยู่อยู่คุ้มพุ่นก็หลายป๊าด
ไม่ใช่เอาน้องไปอย่างนั้น
อันนี้จานเท่าไหร่นี่
จานละร้อย
จานละร้อย
จานละร้อยอ๋อ
จานละร้อย
อันนี้จานละร้อยอยู่ทางพุ่นก็หลายอยู่แยกพุ่นก็หลาย
เออบอกเพิ่นกับผู้ใดสนใจติดต่อเลย
เอ้ย เอ อไอ้พรเขาเจ้ามาสั่งกระตาหนึ่งห้าร้อยเครื่องกระตาเครื่อง
เออ เครื่องกระตาให้กระตา
แต่มันก็ บ่เต็มเด้คอน
มันไม่ต้องสวยๆนะ
อันนี้ก็ร้อยนะ
จ้ะมันเป็นอันนี้เฮ็ด
ไม่ใช่จีดอก
ตัวน้อยหลายแต่ว่านี่เอาเอามื้อนี้มัน